สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Best Friend Best Food ค่ะ
Best Friend Best Food ค่ะ มาชมกันเลยค่ะ
โอเค let's go
ค่ะเราก็จะมาลองร้านอาหารนะคะโซไทยค่ะ ซึ่งร้านอาหารแบบไทยอันเนี้ยจะอยู่ในแบบตึกตึกนี้ค่ะ ซึ่งแบบว่ารวมร้านอาหารหลายๆชาติอยู่ในแบบว่าอยู่ในตึกอันนี้เนาะก็จะมีทั้งแบบมีเกาหลี มีญี่ปุ่น มีแบบว่าฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยเออรวมกันในนี้ซึ่งแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าแปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจมากๆแบบถ้าสมมติเราแบบออเดอร์เราอยากกินอาหารญี่ปุ่นเราอยากกินอาหารฝรั่งอยากกินแฮมเบอร์เกอร์อยากกินสปาเกตตี้รวมทั้งอยากกินอาหารไทยแล้วก็อยากกินแบบขนมอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถที่จะแบบว่ารับประทานออเดอร์มาแล้วก็รับประทานแบบรวมกันหลายๆแบบว่าสัญชาติได้เลยอะไรเงี้ยอันนี้เป็นตึกนะคะก็คือแบบว่าอยู่แถว North Melbourne นั่นเองอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นทางเข้าโหแบบ
ค่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ในร้านมันก็จะมีแบบหลายๆร้านคู่ๆกันนะคะ จะเริ่มแต่ร้านแรกเลยเนาะ ชื่อร้านอะไรเอ่ย
เฮ้ยน่ากินมากเลยเพื่อนอันเนี้ย
มันคือ
มันคืออะไรวะ
Chicken เหมือนประมาณ
fry
Fish and Chips ปะ
เออ น่าจะประมาณแบบ fish and chips นี่ไงมี calamari มีแบบว่าอะไรวะปลาหมึกทอด มีปลาทอด แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายด้วย แล้วก็กินกับเบียร์
โอ
แค่ยี่สิบเจ็ดจุด้เก้าศูนย์ดอลลาร์เองเว้ยเพื่อน
เลิศมากเลย ตอนนี้ก็มี game zone ให้สำหรับเด็กๆด้วยนะคะ
ใช่ ซึ่งก็คือเรานั่นเอง มึงถ้ากูนั่งแล้วมันหักขึ้นมาทำไงวะ
ไม่เป็นไรหรอกมึง ซื้อใหม่ได้ <laughs> ออกมาเพื่อนออกมาเพื่อน เดี๋ยวเขาพังนะไม่ได้นะ
มึงกูขำว่ะ
เราสองคนนี้ไม่ได้เลยอ่ะ ไปร้านแรกค่ะ ตรงไปเลยค่ะ ร้านชื่ออะไรเอ่ย
ร้านชื่ออะไรวะ มึงกูอะชอบแบบวอลเปเปอร์นี้มากเลยเว้ยแม่งสวยว่ะ
Healthy Eater Italian เป็นร้าน Italian food นะคะ ประมาณแบบ take away อะไรอย่างเงี้ยเนาะทางซ้ายมือทางซ้ายมือ
ใช่ก็จะมีพวกสปาเกตตี้ มีแบบว่า เพื่อนเพื่อนอะไรอย่างนี้ ต่อไปก็เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ
ชื่อร้าน
นี่แกซูมเมนูหน่อยเร็ว เมนูก็จะเป็นแบบ
เทมปุระ
เนี่ยตามนี้เลย มีเทมปุระ มีโซบะ มีทั้งโซบะเย็น มีแบบว่าเทมปุระ แบบอย่างเงี้ย อันนี้จะบอกว่าเราอะชอบกินมากเลยเว้ย แล้วเราอะก็ชอบกินอันนี้ด้วย มันจะเป็นแบบว่าโคโซบะใช่ป่ะ เราก็กินกับแบบว่า เทมปุระเวจจี้เทมปุระอะไรอย่างเงี้ย เอออร่อยดี
โอเค ต่อไปนะคะ เป็น Open Kitchen นะอู้ตรงนี้สวยไหม
แล้วรู้ป่ะในเนี้ยแบบน่าสนใจมากเว้ย
อันนี้คืออะไรคะเนี่ย
ตรงเนี้ยมันจะเหมือนเป็นแบบ ที่นั่ง
game room หรอ
เราไม่แน่ใจน่าจะแบบให้นั่งกินได้เว้ยแต่ว่าแบบเก๋มากๆเลยอ่ะ
เธอแบบสไตล์แบบ Japanese style เลยอ่ะ
ใช่ Japanese style
เออ
ต่อไป
เฮ้ย
เฮ้ยมันเท่ว่ะเพื่อน
เฮ้ย ตรงนี้เป็นคาเฟ่อะ
คาเฟ่ตอนเช้าอะไรอย่างงี้เนาะเลิศ
เลิศข้างหลังมีแบบว่าโต๊ะข้างหลังด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่
ชื่ออะไรคะ Easy Street
ใช่เลยเพื่อน
นี่คือบรรยากาศ โซนแรกนะคะที่เราเข้ามา
ใช
โอเค เราจะไปโซนต่อไปเลยนะ
่ โอเคค่ะ ต่อไปการสั่งเมนูอาหารที่นี่นะคะ ก็คือแบบเขาจะให้เราสแกนตรงนี้ อ่า แล้วเราก็มาเลือกแบบเมนูในมือถือได้เลย แล้วก็กดจ่ายเงินหรือว่า payment ได้เลยในนี้สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เนาะแนะนำน้องๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาสามารถมาลองกันโอเคค่ะอันนี้เป็น
โอ้ยอีนี่ ทำไมมันไม่ จ
soy milk tea นะคะ เป็น milk tea ที่เราสั่งไปตะกี้ แบบ เออดูแบบว่า easy ในการกินแล้วก็ในการทิ้งมากๆเลย หมายถึงว่ากินง่ายๆ สามารถที่จะบอกว่าเออถ้าสมมติเราไม่สามารถกินหมดอย่างเงี้ยเราก็เดินถือออกไปกินข้างนอกได้เลย ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า อ่า platter นะคะ ที่เป็นอาหารไทยเขาเรียกว่าคำว่า platter คือการเหมือนแบบว่า มีอาหารหลาย ๆ อย่างรวมรวมกันซึ่งเป็นอาหารเล่นนะเหมือนแบบว่าเป็น entree อะไรประมาณนี้เออเรามาดูกันค่ะว่าในนี้มีอะไรบ้าง ในนี้นะก็จะมีแบบกุ้งทอด แล้วก็มีแบบหมูปิ้ง แล้วก็มีผักอะนะคะ แล้วก็มี อ่า veggie spring roll แล้วก็แบบเป็นที่ซอสจิ้มของมันอะไรเงี้ย รวมทั้งก็จะมี เมนูอันนี้มาให้
น่าจะเป็น
เพื่อนแกะให้เพื่อนหน่อยดีอันนี้คืออะไรอะ
ซุป
อ่าก็คือเป็นเหมือนแบบว่าอะไรนะขนมจีบติ่มซำอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็กินกับโค้กนะคะ
ติมซำ
ดังนั้นวันนี้เราก็จะมาว่าเออ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารไทยคือร้านซอยไทยที่เราออเดอร์มากินกัน ส่วน อ่า อาหารอีกอันนึงที่เราออเดอร์มาสดๆร้อนๆก็จะเป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ เป็นโคโซบะกับเทมปุระค่ะ เดี๋ยวเรารออาหารมาส่งก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมากินมารีวิวกัน
ค่ะเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ อันแรกก็คือมีหมูปิ้ง บวกพร้อมด้วย I think น่าจะเป็นกุ้งวอนตันกุ้งนะคะ แล้วก็มีแบบวอนตันแลบๆอย่างนี้ แล้วก็มีเป็นเหมือนประมาณแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชูเหมยปะ
Looks yummy.
เย้
<laughs>
<laughs> แต่มันคือ prawn prawn อ่าเป็น dumpling prawn นะคะ
อ่า
ก็มีซอสข้างในมีคะน้าให้ด้วย แล้วก็ mayo sauce อันนี้ก็คือ combo set นะคะ เป็น type C ก็จะมีโค้กด้วย as well
อืม
มาทำเป็นเซตนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาเริ่มกินกันเลยเนาะ
ได้เลยเพื่อนเอาเลยอุ้ยอุ้ยน่ากินเนาะ
ไป อืม
เพื่อนกินเลย อร่อยไหมเราว่ามันเหมาะกับอะไรที่เป็นแบบ quick quick เร็วๆมากินแบบว่าพวกอะไรวะเหมือนแบบพวก
อืม
lunch dinner ที่มันแบบ
เออหมูปิ้งอร่อยนะ มันหวานดีอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอหิวเลยอ่ะเพื่อน
อืม เอามากินใจบ้าง
โอเค
เราป้อนนะ
ได้เลย ได้เลยให้เราป้อนใช่ไหมเอามาสิอ่ะเพื่อนป้อนเขาหน่อยดี
โอ้โห
อืม อืมหมูปิ้งโอเคนะอร่อยอยู่
แต่เราไปเอาแบบให้
ได้เลยเพื่อนโอเคเดี๋ยวไปรีวิวอาหารต่อนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองชิมนะคะเป็นแบบว่าโคเทมปุระนะก็จะเป็นแบบว่ามีกุ้งอ่า มีกุ้งมีปลานะคะแล้วก็มีเป็นเวจจี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโคเทมปุระเนาะเดี๋ยวเราลองกินอันนี้ก่อนเลย
อ่า อืม เป็นไงครับพี่พิมพ์
อืมโคเย็น <laughs> ก็คือชื่อว่าอะไร โคเทมปุระเย็นเนี่ย
บะหมี่เย็นไง
บะหมี่เย็นไม่บะหมี่ร้อน
เพื่อนสั่งอะไรมาล่ะมันจะมาร้อนไม่ได
เออ้
ชื่อมันก็บอกแล้วว่าเย็นเย็น
จริงๆมะถามว่าแบบ เฮ้ยรสชาติเหมือนแบบว่า เหมือนแบบโหดีเวอร์ขนาดนั้นไหมมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ามันสมกับราคาแล้วมันก็แบบเหมาะ กับแบบว่า อะไรที่แบบว่ารับประทานแบบ ช่วงกลางวันช่วงเย็นรีบๆไม่ต้องแบบรวดเร็วมากแต่ถามว่าอร่อยไหมอันนี้พูดตรงๆก็อร่อยนะก็ดีอะไรเงี้ยคิดว่าแบบ เออลองมาลองกันได้เพราะว่าแบบสถานที่แห่งนี้มันเป็นสถานที่ที่แบบรวม ร้านอาหารหลายๆชาติอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเราอยากแบบอยากลองให้มันแปลกใหม่หลากหลายก็สามารถมาแบบ มาลองสถานที่ตรงนี้ได้เนาะคืออยู่ North Melbourne เดี๋ยวจบคลิปอะ เราจะลง address ไว้ให้เผื่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ยค่ะที่ดูคลิปอะไรเงี้ยจะสามารถที่จะแบบว่าเออลองแบบว่าลองตามมากินได้อะไรเงี้ยเนาะโอเคถ้างั้นขออนุญาตไปกินก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
ค่ะต่อไปนะคะพอเราเสร็จในการที่จะแบบว่ารับประทานอาหารที่แบบว่าอะไรนะเป็นเป็นของคาวแล้วเนาะเรากินของคาวเสร็จแล้วอย่างเงี้ยต่อไปเราก็จะไปกินของหวานกันวันนี้ตั้งแต่เล้งแต่ตอนแบบมาแล้วก็คือร้านนี้ค่ะกัปตันคุก อ่าจะเป็นขายแบบไอติมกับแฮมเบอร์เกอร์เนาะซึ่งสั่งเป็น Taro Heaven เรามาชิมกันเลยด้วยกันเลยอ่ะ
เป็นไงบ้างคะคุณพิมพ์
อืม
อืมคืออะไรวะ
เขาแบบตรงไปตรงมาไหมคืออร่อยอ่ะอืมถ้าเอออร่อยอ่ะเราก็ชอบ
ไหนป้อนเพื่อนหน่อยเจ๊
อืม
โอ้โหอีกช้อนหนึ่งก็มี
<laughs> นี่นี่เพื่อนอย่างเงี้ย อ่ะ
อือหือ thank you
<laughs> อ่ะเพื่อนนะเพื่อนป้อนยิง
ไม่เอาไม่เอาเพื่อนโอมาร่มอยู่เดี๋ยวค่อยกิน thank you นะ
อื มโอเค มีไข่มุกด้วยดูดิมีมีไข่มุกด้วยลองกินไข่มุกให้ดู น่ากินมากๆเอาจริงป่ะโคตรอร่อยเลยอ่ะ <coughs> ไม่น่าเชื่อ
เพื่อนกินไข่มุกให้ดูหน่อย
<laughs> เฮ้ยอร่อยกว่ามึง ดีดีมากมากินมากินอันนี้ดีจริงๆ
แหก
สวัสดี <laughs> สวัสดีเพื่อน
<laughs>
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับไปที่รถเราเนาะเพื่อนเนาะ
ใช่แล้วหลังจากที่เรากินอิ่มก็จะเห็นหน้าพวกเราช่างเปล่งปลั่ง
แล้วก็บวมขึ้นอย่างงี้
ฝนตกอะเธอ
ใช่เพื่อน เราก็ต้องเดินต่อไปไปแล้วตกปรอยๆเหมือนนั้นอะไรนะ ไม่กล้าเล่นเลยพูดไม่ได้เพราะว่าแบบ เดี๋ยวคนอื่นได้ยินไม่ดีอย่างงี้เนาะ
เออ
เฮ้ย เพื่อนวันนี้มากินมาเป็นยังไงบ้าง ชอบไหม ก็ชอบอยู่เนาะ
เราชอบตรงที่ว่าร้านมันค่อนข้างกิ๊บเก๋
สะดวก อ่าใช
คือแบบว่าเหมือน่ประมาณแบบมันดีสำหรับแบบพวก snack finger food อะไรเงี้ยแบบ
<laughs> <laughs> สะดุดไปอีก คนมันสวยอย่างเงี้ย
คือเปล่าแน่นไม่รู้จะเบียดเข้าตรงไหนดี
จริงเพื่อน
ชนกันเอง
เพื่อนเรารู้จักกันมาตั้งแต่ปีสองพันเก้าไหมวะ ใช่ไหม
จำไม่ได้เพื่อนประมาณนั้นป่าวะนานแล้วอ่ะเออ
นานมากอะมึงตั้งแต่มึงผอมกูผอม
ตั้งแต่เพราะเราผอมเนาะ
<laughs> ยันยันตอนเนี้ย ก็คือระเบิดใส่กางเกง
ถูกเพราะเนื่องจากว่า
เออ
ชอบกิน ชอบชวนกันกินชอบ่ชวนฉันเที่ยว
ใช เพื่อน แต่คนที่แม่งไม่อ้วนเลยรู้ไหมคืออีโบหรือปะ
ใช่โบกินอะไรก็ไม่อ้วน
เนาะ ไอ้เหี้ย
อิจฉามาก
ไม่น่าเชื่อเพื่อน แต่คนแม่งอ้วนขึ้นเหมือนอีตุนไงอีตุน
ไหนรถเธออยู่ไหน
ตรงไปเลย <laughs> อย่าสะดุดนะมึง <laughs> แต่โบมคนที่แม่งแดกแล้วไม่อ้วนเนาะ แล้วก็มีไข่ไว้ตูนไงตูนแม่งก็ไม่อ้วนเว้ย
จริง ตูนตูนออกกำลังกายหนักหน่วง
หรือว่าเราจะทำคลิปออกกำลังกายเพื่อน
โอ้ออกได้วันเดียวแล้วก็พัง
แม่ แม่กู
อี พี เดียวแล้วก็พัง พักก่อน
มึงคุณจินตนาบอกกูว่าคุณจินตนาคือคุณแม่นะคะ บอกว่าแบบทำทำคลิปออกกำลังกายลูกกูก็เลยบอกแม่ว่าเราก็ไม่ใช่เบเบ้นะมึง ที่คนเขาจะมาดูเข้าใจว่า
<laughs> เออ
คือมัน มันไม่ใช่ตัวเราอ่ะเพื่อน
จริงนี่เป็นคลิปกินละค่ะคุณแม่
นั่นแหละ ใช่
กินกันอีตกใจเพื่อนอะไร
โอ้ <laughs> ต้องตูเสียงออกกัน <laughs> อะไรหินนะเพื่อน
<laughs> มึง เก็บเก็บก่อนหน่อย
โอเคโอเค
แถวนี้ดูไม่ปลอดภัย
โอเคเพื่อนเดี๋ยวเราเข้ารถกันแล้วนะคะ
สวัสดีบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เพื่อนพิมพ์กัดเพื่อนอ้อมด้วยนะคะ